สวัสดีครับ ขณะนี้กำลังเข้าสู่ช่องปญจ 98 ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำ ตอนที่ สามสิบสาม เพิ่มมูลค่าให้กับตนเอง เรามาฟังคู่พระพรแบ่งปันไว้ในหนังสืออันทรงคุณค่าทางปัญญา ผู้ที่ติดตามข่าวและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เราจะได้ยินคำพูดในวงสนทนาหรือพบเห็นในสื่ออื่นๆ เกี่ยวกับมูลค่าเพิ่มในรูปต่างๆ เรานำวัสดุสิ่งของมาแปรรูป เรานำผลไม้ชนิดต่างๆมาแปรรูป ทำให้ราคาสิ่งของนั้นเพิ่มขึ้น ดูมีราคาขึ้น ขณะที่เราสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งของ ผักผลไม้ แต่เราอาจจะลืม มองข้ามตนเอง เราไม่ยอมลงทุน ปรับปรุงตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม ทุกคนต้องตระหนักในความรับผิดชอบตนเอง เราทุกคนมีตัวเราเป็นทุนมหาศาล ภายในตัวเรามีศักยภาพเกินกว่าที่เราจะนับและคำนวณได้ แต่คุณค่าจะเพิ่มพูนขึ้นมากน้อยเท่าใด ขึ้นอยู่กับตัวเอง ว่าเราจะทำตัวเองให้มีคุณค่าเพิ่มได้มากน้อยขนาดใด สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ สำหรับบางคนนอกจากจะได้ไม่เพิ่มคุณค่าให้กับตนเองแล้ว ยังทำลายตัวเองทำให้คุณค่าในตัวลดลงไปอีกด้วยซ้ำไป เราจะเพิ่มมูลค่ากับตัวเองด้วยวิธีใดบ้าง แน่นอนมีวิธีหลากหลายมากมาย แต่ผมขอให้คำแนะนำดังต่อไปนี้ เริ่มจากกายภาพ ความสะอาดเรียบร้อยทั้งเรือนร่าง และเครื่องแต่งกาย ผู้ที่ไม่ใส่ใจกับเรื่องดังกล่าวถือว่ามีความผิดปกติทางจิตใจ ผู้ที่แต่งกายราคาแพงเกินฐานะ แต่งกายไม่รู้จักกาลเทศะ แต่งกายแบบเซ็กซี่ ทำให้คุณค่าในตัวเองลดลง นอกจากเรื่องความสะอาดและเครื่องแต่งกายแล้ว การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ทำให้บุคคลนั้นมองดูสดชื่น ไม่เป็นคนขี้โรค มีแต่ความสง่าผ่าเผย สอง สนับสนุนด้วยสุขภาพจิต ด้านนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้จะดูสะอาด และการแต่งกายดูดีมีสง่า แต่จิตใจภายในมีแต่ความทุกข์ความวิตกกังวล ความเครียดขมขื่น เครียดแค้น จะทำให้บุคคลนั้นมีใบหน้าหม่นหมอง ตารอย ดูเศร้า มีบุคลิกที่ไม่เป็นมิตรกับบุคคลรอบข้าง ถ้าภายในจิตใจเบิกบาน หวังอยู่เสมอ อภัยเสมอ มองโลกในแง่ดี และสร้างสรรค์จิตใจเช่นนี้ จะทำให้ร่างกายสดชื่น ใบหน้าเปล่งปลั่ง โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางแพงๆก็เป็นได้ จงดูแลสุขภาพจิตอย่างดี เพราะนั่นคือความมีชีวิตและความตายของชีวิต อย่าทำตัวว่างงาน การทำงานถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แต่งานที่ทำต้องเป็นงานที่มีเกียรติ งานที่มีเกียรติหมายถึง งานที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เบียดเบียนคนอื่น งานไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรม และกฎหมายบ้านเมือง คนเกลียดค้านนอกจากจะเป็นตัวถ่วงสังคม ยังเป็นภาระแก่ชาติบ้านเมืองอีกด้วย สี่ มีใจเอื้ออาทร ทุกคนควรตระหนักว่าเราได้ผลประโยชน์จากสังคมมากมาย ฉะนั้นเราควรจะคืนกำไรให้แก่สังคมบ้าง การกระทำเช่นนี้ไม่เป็นเพียงทำให้ผู้อื่นเห็นคุณค่าในตัวเราเท่านั้น ตัวเราเองก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจและสุขใจด้วย เราสามารถแสดงความเอื้ออาทรได้หลายรูปแบบ เช่นให้กำลังใจแก่ผู้ท้อใจ ช่วยเหลือคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ขาดโอกาส ผู้อ่อนแอ ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายคน มีคนไม่นิยมชมชอบ เพราะความสำเร็จของเขาเบียดเบียนคนอื่น ทำให้คนเดือดร้อน แต่ถ้าผู้นั้นมีความสำเร็จ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ตรงกันข้ามกับทำให้ ทำตนให้ผู้อื่นมีผลกำไรในชีวิตเพิ่มขึ้น ความสำเร็จเช่นนี้ไม่มีใครรังเกียจแต่กลับได้รับคำชมเชย ฉะนั้นถ้าใครอยากจะเพิ่มคุณค่าให้กับตนเอง ก็จงพิจารณาดูตัวเองในสี่ประการนี้ เราได้ทำหรือไม่ได้ทำอะไรบ้าง ในที่แบ่งปันหนุนใจในเวลานี้ขอให้เป็นพระพรแก่ชีวิตทุกท่าน สวัสดี